ວາງໄດ້ອັນລຸງຈຸເຈົ້າມາ
ลุงไหน
ອ້າຍລຸงพรมา
ฮะ
ລາວຊື່ຫຍັງວະ ລືມຊື່ລາວລະ
มาที่นั่นนะ
ອືມ
เอามา นอก
ຫື ອ້າຍ
ลุงค้าง เฮ้ยลุงอะไร ลุงยังไง มีเอามาเอาค้างกับลุงเอามา
ລາວມາແຕ່ຈຸເຈົ້າຍັງນ້ອຍ
บ่เกิดแต่กู แค่นี้เราก็ยังอยู่ ลุงเหนียวไอ้ซื้อ
ເອີ ແມ່ນແມ່ນ ຈຸເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນເກີດ ພາກໍບໍ່ທັນເກີດ
ยังบ่ทันครับเขาเกิดมาเขาก็เห็นแต่หูเขาติดอยู่ธรรมดา
ทุกทิมเลยแม่ แก่บ่
ฟังไปแยกไป
ฮะ แม่ เพื่อกินเดียวแล้วบ่
คือสั่งอะไรดีกาเอาอะไร งงเลย
กินของขวัญบ่ ฮึ แก่บ่ แก่บ่แม่
ອ່ອນ
ฮะ
ອ່ອນ
ฮะ
ອ່ອນຢູ່
อ่อนอยู่บ่ ฮึ บ่เผ็ดบ่ กินได้บ่ ฮึ กินได้บ่ แดกเลยแม่ ลูก ให้เด็กมาไหน ลูกกินตับไหน นี่ ลูก นี่บ่มีบ่วงบ่ มันไม่ช่วยวะแม่
จะใส่ใช่ไหม
ฮะ ฮะ
มาเช็คของเนาะ ตะเกียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำตาลกรวดสั่งไปสี่ถุงเนาะ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม ได้แค่สามนะคะหกคูณเก้าหนึ่งครบ พริกน้ำปลาสองครบ พริกน้ำตาลซองหนึ่ง สองครบ พริกน้ำส้ม หนึ่ง สองครบ น้ำส้มแกลลอนหนึ่งครบ น้ำตาลกรวดสั่งไปสี่ได้สามนะคะเจ๊
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ จะมารีวิว แป้งคุชชั่นของน้องลีลานะคะ เพราะว่าเนี้ยสั่งมาน่ะ นานนะกว่าจะได้มาก็ ตอนรอบแรกสั่ง สั่งแล้วไม่ได้อยู่ไปต่างจังหวัด รอบที่สองสั่งมา ก็เลยวันนี้จะมารีวิวนะคะสั่งมาเบอร์ ศูนย์สอง ว่า มันจะจึ้งไหมอันนี้หน้ายังไม่ได้ทำอะไรนะคะเอง
ดูอะไรกัน
ไปอาบน้ำจะเปิดร้าน นะคะ ค่ะเขาบอกว่าแท็บแท็บแท็บ
เอาได้ปะ
แท็บแท็บแท็บ
เอาไหม เอาเอง
แท็บแท็บแล้วก็ เปิด
ค่ะ ลูก แม่ ลืมปิดฝาให้แม่ชุบ
อ่ะ
อืมเนียนจริง
ไม่
เนื้อแป้งจะแบบว่า
เอาเครื่องตัวสั่งนะ
ทำให้แบบหน้าชุ่มชื้นนะ มันรู้สึกแบบ
ทำไมยกเลิกไปแล้ว
แบบปกติจะเป็นคนไม่ไม่ไม่ค่อยแต่งหน้านะคะ เพราะว่า ขายของแล้วรู้สึกว่าหน้ามันเหนอะหนะเนาะเวลาเข้าหน้าเตาอะค่ะ แต่วันนี้อยาก จะมารีวิวนะคะว่าเออของเรา
เข้าใหม่เลย
ใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะจึ้งไหมอะไรมา
ไอ้เข้าใหม่ไปสร้างเลย
เพราะปกติอะเป็นคนไม่ชอบทาแป้งพับ
ไอ้เข้าใหม่เริ่มต้นสร้างแรก
เนียนไหมทุกคน ได้อยู่นะ เห็นไหมคะ นี่ กันนี้
มีวันสร้างออก
ถัดถัดตรงนี้หน่อย
นี่อย่าง
พึ่ง ทุกคนค่ะ ปิดไปเลย
เด้งมา
ปิดไปเลย ตรงนี้จะเป็นแบบ เหมือนกะกะไม่ยอม ใช้อะไรก็ไม่หายนะคะ เซรั่มที่แบบว่าตัวไหนที่แบบรีวิวเยอะๆ จัดมาค่ะ แต่ไม่ไม่ได้อะ เนี่ย โอ้
เอตัว
ทุกคนคะต้องจัดนะคะ
บ่บอกละมันโฆษณาเด้งบ่หยุดเลยโหลดแอปตัวนั้นมา
ของน้องดี
ก็ลบออก
โอเคอ่ะ โอเคอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
อืม
ดูว่า
เลิศค่ะ
มีแค่นี้
ปกติมันได้
บอกนะ ใครยังไม่ได้ลองลองนะคะ
โหลดแล้วนี่
ของน้องเขาสุด ได้เลย
โหลดนะมันมองนี่อะไรมั้งไม่รู้เลย
นะ เดี๋ยวเราจะมาลงข้างนี้ ข้างนี้ ลงข้างนี้ก่อน
โหลดได้เลย ลงว่าได้ครับนะ
นะ จึ๊ก
สอนในการติดตั้งได้
อืม
ตัวนี้เดินไปด้วยกัน
ได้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 ค่ะได้ค่ะ ชอบชอบแบบนี้ อันนี้ทาเสร็จแล้วดูแบบ เหมือนไม่ได้ทาแป้งหรืออะไรนะ เนี่ย แห้งกับผิวไปเลยค่ะ แห้งกับผิวไปเลยค่ะ
มันติดที่โต๊ะกัน
โอเค
ไม่โหลดจากอันอื่นเนาะ โหลดนี้อันนั้นเนาะโหลดนี้ไม่ได้โหลดนี้ ได้แล้ว ที่ตอบมันมากครับมันเห็นอยู่แล้ว
อันนี้ลง ครบแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะสองข้าง
เด็ดนะผ่าน นะผ่านลองแต่เรา
ถูกเบิดแล้ว
สองข้างค่ะทุกคนค่ะ
ใช่สามรอบ ยืนยัน เราใส่
ทางบอกเลย
เสร็จ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ โปะพอหน่อยเนาะ อันนี้อยู่ในชุดที่แบบว่า จะเข้าหน้าเตาแล้วเนาะแต่เออนึกได้ ว่าสั่งอ่า คุชชั่นของน้องลีลามา ยังไม่ได้เอามารีวิวก็เลย เอามารีวิวนะคะทุกคนนี่จ้ะ เบอร์ศูนย์สองนะผิวขาวเหลืองเนาะ ของเราเป็นคนผิวขาวเหลือง
มีสองอัน มีสองแล้ว
เราก็ น้องเขาก็เลยแนะนำน้องแอดมินก็เลยแนะนำมาว่าเขา
ก็จะตั้งที่ตั้งอีกคนหนึ่งเหมือนแล้ว
ผิวขาวเหลือง
ก็เลย
ใส่เบอร์ศูนย์สอง
พอทำงาน อะไรนะ
นี่ค่ะทุกคนค่ะ ไปดูใกล้ๆ
เจ๋งมันคือเก่า
กะที่อยู่ตรงนี้
ได้คือตั้งแต่นั้น
หายไปแล้วค่ะ หายไปแล้วค่ะ ดูหน้าเด็กไหม โอเคค่ะชอบจัง จบ จึงค่ะทุกคนค่ะจัดเลยค่ะ
เสียงได้
สวัสดีค่ะ